สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำกระท้อนดองนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กระท้อนดองเรานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีทำกระท้อนดองนะคะ อย่างแรกค่ะ กระท้อนห่อนะคะ กระท้อนสดๆนะคะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ เกลือเม็ดหนึ่งถ้วยตวง ดีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หนึ่งขวดนะคะ น้ำตาลทราย ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ส่วนผสมเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราเตรียมน้ำนะคะ เพื่อว่าจะไว้แช่ลูกกระท้อนเราที่ปอกเปลือกนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็คนค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ คนใส่เพื่อไม่ให้กระท้อนเป็นสีดำนะคะ นี่ค่ะ กระท้อนเราค่ะ มาปอกเปลือกเลยนะคะ นี่ค่ะ ปอกให้หมดเลยค่ะ อันนี้หนูเล็กใช้กระท้อนห่อนะคะ นี่ค่ะ ลูกจะใหญ่หน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปอกให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าแบบนี้เราก็ตัดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปอกจนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ปอกให้หมดเลยค่ะ ปอกให้ให้เกลี้ยงเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่าปอกเนื้อทิ้งเยอะนะคะ ปอกแค่ออกนิดหน่อยค่ะ อย่ากดมีดแรงนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เนื้อออกเยอะค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปานหัวค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ออกจนหมดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้กระท้อนห่อนะคะ ถ้าดองก็อร่อยนะคะ เพราะเนื้อจะเยอะค่ะนี่ค่ะ แต่เราต้องเอาลูก ไม่แก่จัดนะคะ เนื้อยังเขียวอยู่อะค่ะ มาดองค่ะ จะอร่อยค่ะ จะเปรี้ยวพอดีค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระท้อนเราค่ะ กระท้อนเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่น บ้างนะคะ นี่ค่ะ ตามใจชอบนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆนะคะ อย่าหั่นจน สุดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หั่นจนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อจะได้ให้ ตอนดองอะค่ะ จะได้เข้าเนื้อนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หั่นเลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็หั่นค่ะ ก็วางค่ะ หั่นจนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็หั่นจน นี่สูตรโบราณนะคะ กระท้อนดองค่ะ แค่เกลือกับน้ำตาลแล้วก็ดีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป ทำวิธีดองกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำวิธีดองเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็หั่นแล้วปอกเปลือกกระท้อนแล้วก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตัก เตรียมน้ำน้ำดองกระท้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำเตรียม น้ำกระท้อนดองเรานะคะ อย่างแรกค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำค่ะ ลงไปหนึ่งลิตรนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งลิตรค่ะ ใส่เกลือเม็ดหนึ่งถ้วยค่ะ ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งถ้วยนะคะ ตวงค่ะ ใส่ดีน้ำตาลนะคะนี่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะใส่ไปค่ะ นี่ค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพิ่มความหวานเพิ่มอีกนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ รอให้น้ำเกลือกับน้ำตาลละลายนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเราคนค่ะ คนให้เกลือกับ น้ำตาลละลายนะคะนี่ค่ะ คนเลยค่ะ คนเลยค่ะ น้ำดองกระท้อนเรานะคะนี่ค่ะ น้ำเกลือนะคะนี่ค่ะเขาก็เรียกน้ำเกลือนะคะ ดองแบบโบราณนะคะไม่ได้ใส่หัวเชื้อดองนะคะ อันนี้เราดองแบบ สูตรโบราณเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเรารอให้น้ำเกลือเราที่เราต้มไว้นะคะ น้ำดองกระท้อนเราค่ะเดือดก่อนนะคะพอเดือดก็ปิดไฟได้เลยค่ะนี่ค่ะตอนนี้กำลังจะเดือดแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็รอสักครู่นะคะรอให้เดือดก่อนนะคะค่อยปิดไฟค่ะ พอปิดไฟเราก็รอพักให้เย็นนะคะเราถึงจะเอามาใส่นะคะกระท้อนดองเรานะคะ รอให้อุ่นก่อนนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ น้ำ น้ำกระท้อนน้ำดองเราก็ใกล้แล้วนะคะน้ำเกลือเรานะคะที่เราส่วนผสมไว้นะคะ ก็เดือดแล้วนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ค่ะ ค่ะเราก็ปิดแก๊สเลยนะคะเราก็รอให้เย็นก่อนนะคะเราถึงจะมาใส่ในกระท้อนดองแล้วนะคะนี่ค่ะเราก็พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะให้อุ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะตอนนี้น้ำเกลือเราก็เย็นแล้วนะคะนี่ค่ะน้ำเกลือเรานะคะเย็นแล้วนะคะ เราก็ไว้อย่างนี้ค่ะอันนี้เราก็เตรียมกล่องนะคะเพื่อมาใส่กระท้อนอันนี้กระท้อนที่เราแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะ เราก็เอามากระท้อนค่ะ มาใส่ค่ะ ใส่เลยนะคะนี่ค่ะ กระท้อนที่เราจะดองค่ะใส่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำเกลือค่ะที่เราปล่อยให้เย็นแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปิดฝาค่ะ เราก็ทิ้งไว้สักห้าวันนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะเราก็ดองไว้ห้าวันนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ มาค่ะกระท้อนดองเราก็ได้ห้าวันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะว่ากระท้อนดองเราจะน่าทานขนาดไหนนะคะนี่ค่ะ เราเปิดเลยค่ะนี่ค่ะสีกระท้อนดองแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ สีกระท้อนดองเราค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสีสันน่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะสีกระท้อนเราดองเราค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะสีสันน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะกระท้อนดองเรานะคะเราตักให้หมดเลยค่ะ ตักขึ้นจากน้ำดองเรานะคะนี่ค่ะเราก็เอาน้ำทิ้งนะคะ นี่ค่ะกระท้อนดองเราค่ะ เราก็มาแกะดูเลยนะคะนี่ค่ะ แกะชิมเลยค่ะนี่ค่ะ สีกระท้อนดองแล้วนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เสิร์ฟกับพริกเกลือนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะมาทานด้วยกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ